ดาวพระเกตุนะครับคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับคือเขาจะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนครับถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนครับสามราศีครับเมษพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนจะเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงดาวพระเกตุย้ายไปอยู่ในราศีมีนหรือว่าไปอยู่ในภพวินาศของดวงเมืองบ้างครับมาเริ่มที่ราศีเมษก่อนนะครับราศีเมษครับดาว พระเกตุนะครับย้ายไปอยู่ภพวินาศแปลว่านะครับมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานครับอยู่ดีแบบเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะฮะระวังคนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายแบบปุบปับฉับพลันนะครับก็เป็นราศีหนึ่งนะครับที่ระวังคนใกล้ตัวป่วยเป็นโควิดนะครับผมบอกว่า เพราะว่านะครับเรื่องของดาวพระเกตุเขาเรียกว่าโคจรอยู่ในตำแหน่งภพวินาศนะครับมันถือหมายถึงเรื่องของการป่วยแบบปุบปับฉับพลันนะครับหรืออยู่ในบ้านหรือว่าอยู่คู่กับดาวพฤหัสด้วยนะครับฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของคนที่เรารักเคารพนะครับหรือบางทีจะเป็นเพื่อนสนิทสนิทหรือว่าคนที่เราผูกพันนะครับเขาป่วยนะครับไม่สบายแล้วก็เรื่องของงานนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะฮะคุณอาจจะถูกโยกย้ายนะครับย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายแผนกหรือว่าเปลี่ยนระบบการทำงานบ้างนะครับเอาเขาว่าเปลี่ยนนี่มันมีตั้งแต่เล็กไปจนใหญ่นะครับหรือว่าทั้งถ้าเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงก็ ย้ายงานอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแบบเล็กๆน้อยๆแต่มันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับคือมีโปรเจกต์เข้ามาให้ทำหรือว่าโปรเจกต์หนึ่งกำลังยุบหรือว่าจบลงไปแล้วโปรเจกต์ใหม่กำลังเกิดขึ้นเข้ามานะครับฉะนั้นเป็นราศีที่เตรียมนะครับรับแรงกระแทกของความเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งเรื่องของงานระบบการทำงานแล้วก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายปุบปับฉับพลันอะไรแบบนี้นะฮะรวมไปถึงครับเปลี่ยนชีวิตด้วยนะครับคำว่าเปลี่ยนชีวิตหมายถึงคุณกำลังตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญกับตัวเราเองนะครับบางคนกำลังจะเดินไปสู่เป้าหมาย ใหม่ๆนะครับแสดงว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยแนวโน้มหรือสิ่งที่คุณทำนะครับหรือการวางแผนใดก็ตามที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้โอกาสจะประสบความสำเร็จหรือมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างดีครับต่อมาฮะชาวราศีพฤษภนะครับดาวพระเกตุโคจรอยู่ในภพลาภะคือโชคลาภแสดงว่าคนราศีพฤษภจะมีโชคมีลาภนั่นเองนะฮะภพลาภะนะครับตัดสระอะออกแปลว่าเป็นลาภนะฮะคำว่าลาภในที่นี้หมายถึงมีคนช่วยเหลือนะฮะและแถมดาวพระเกตุอยู่บ้านหรือว่าอยู่คู่กับดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็น เกษตราธิบดีแสดงว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคนราศีพฤษภจะเริ่มมีคำว่าเฮงเพิ่มมากขึ้นอะไรที่ ยากๆมันจะง่ายเพิ่มมากขึ้นการติดต่อการเจรจาการขอความช่วยเหลือจากใครจะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นพระเกตในที่นี้นะครับยังบ่งบอกถึงเรื่องของถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับจะหายได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงเป็นเรื่องของการเดินทางปุบปับฉับพลันบ่อยยิ่งขึ้นแสดงว่าคนราศีพฤษภถ้างานเหมือนกับถูกแช่แข็งอยู่นะฮะและดาวแห่งการเดินทางบ่อยขึ้นหรือว่าดาวแห่งการเปิดตัวบ่อยขึ้นนั่นหมายถึงเรื่องของการทำงานนะครับเป็นเรื่องของการให้โอกาสหรือว่ามีคนให้โอกาสและเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ให้การช่วยเหลือและเพิ่มมากขึ้นเป็นช่วงที่คนราศีพฤษภดวงเรื่องของ คนสนับสนุนดีขึ้นมีโชคฟลุกๆเข้ามาคำว่าโชคฟลุกๆในที่นี้เป็นได้ทั้งเรื่องของงานเงินหรือความรักอะไรก็ได้ครับเรียกว่ามันมีข่าวดีๆนะครับเข้าไหลเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับและมีดวงการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับมันเป็นลาภะแปลว่าตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแล้วประสบความสำเร็จนะครับแสดงว่าถ้าคุณจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องใดก็ตามแล้วคุณวิเคราะห์เต็มที่แล้วนะฮะไอ้สิ่งที่คุณตัดสินใจในตอนสุดท้ายนั่นแหละ มันจะเกิดโชคเกิดลาภให้กับตัวเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นะครับยังมีอีกนะฮะแต่อันนี้ที่ต้องระวังนะฮะคือโรคประจำตัวที่เคยเป็นอยู่โอกาสมันจะกลับมามีบางคนอาจจะเป็นความดันอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นเรื่องไมเกรนบางคนอาจจะเป็นเรื่องเบาหวานบางคนจะเป็นเรื่องของ ซึมเศร้าอะไรพวกนี้นะครับคือมันจะไปกระตุ้นนะครับโรคประจำตัวที่เราเคยเป็นหรือที่เรามักเป็นนะครับอาจจะตั้งแต่เด็กหรือว่าโดยปกติเราจะถ้าป่วยก็จะเป็นโรคแบบนี้แหละบางคนเป็นภูมิแพ้อะไรพวกนี้ครับมันจะกระตุ้นให้เกิด โรคเก่าๆกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราจะเตรียมป้องกันไว้ล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับคนราศีพฤษภนะครับในช่วงนี้เดินทางมีโชคมีลาภมีความสำเร็จแสดงว่าถ้า ระหว่างเลือกนะครับในการอยู่กับที่สมมุติเลือกได้นะกับเรื่องของการออกไปข้างนอกหรือไปเดินทางนะครับหรือว่าติดต่อเจรจาคนต่างๆนานานะครับก็จะสำเร็จมากกว่านะครับฉะนั้นลุยได้เต็มที่นะครับแล้วก็เปิดตัวนะครับได้เต็มที่แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังนะครับ คุณเดินตามเส้นทางที่คุณตั้งใจได้ครับแนวโน้มสำเร็จมีครับแล้วก็ราศีสุดท้ายนะครับราศีเมถุนครับพระเกตนะครับโคจรอยู่ในภพกัมมะคืองานมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของงานที่ชัดเจนมากขึ้นมีโปรเจกต์งานเข้ามาให้ได้ทำเพิ่มมากขึ้นมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาให้ทำเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสได้ข่าวดีเกี่ยวกับการงานเพิ่มมากขึ้นมีผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วก็โยนงานนะครับเขาว่าโยนงานที่นี้มันได้ทั้งอาจจะได้งานอย่างเดียวด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ตังก็มีนะครับเพียงแต่ว่าจะมีงานหรือภารกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงวันที่สิบแปดเมษายนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนประมาณเกือบเกือบสองเดือนจากนี้ไปนะครับ งานกระเตื้องขึ้นมา งานเหนื่อยขึ้น งานเดินทางมากยิ่งขึ้น มีภารกิจนะครับที่ผู้ใหญ่หัวหน้าให้ความไว้วางใจเพิ่มมากขึ้น มีดวงที่ มีคนสนับสนุนนะครับในการทำงานเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้ทำงานส่วนตัวของเรา สมมติว่าคนที่อยากทำงานส่วนตัวควบคู่ไปด้วยกับการทำงานโดยทั่วไปนะครับ โอกาสมานะครับ ฉะนั้นคุณลุยได้เต็มที่ในสิ่งที่คุณตั้งใจและอยากทำนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนได้มากขึ้นครับ เพราะว่าพระเกตุอยู่คู่กับดาวพฤหัสนะครับ แล้วก็เรียกโคจรเป็นเกษตราธิบดีในดาวพฤหัสด้วยนะฮะ นั่นแสดงว่ามันมีคนนะครับสนับสนุนนะครับในสิ่งที่เราทำเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีผู้ใหญ่หัวหน้าเก่าๆมาทาบทามนะครับ ให้เราไปทำงาน ให้เราไปช่วยงานนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะฮะ และนะครับ ถ้าภารกิจใดหรืองานใดที่ค้างค้างค้างคาหรือคาราคาซังอยู่นะครับ มันกำลังจะจบลงนะฮะ แล้วโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ๆ ก็กำลังจะเข้ามาเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คนราศีเมถุนนะ พื้นดวงนะครับ เป็นจังหวะที่เรียกว่า มีโปรเจกต์งาน สอง หรือ สาม งานขึ้นไปครับ แสดงว่าถ้าคุณทำงานอะไรอยู่อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะต้องมีภารกิจเพิ่มเข้ามาอย่างที่สอง หรืออย่างที่สามครับ หรือว่าใครทำงาน สองสาม อย่างอยู่ งานใหม่ๆก็เข้ามาด้วย แล้วก็การเดินทางบ่อยขึ้นด้วยนะครับ รวมไปถึงใครที่เรียกว่าถูกแช่แข็งงานอยู่หรือว่าถูกชะลองานอยู่นะครับ คราวนี้ก็จะได้กลับไปทำงานเดิม หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ เข้ามาให้ทำควบคู่กับงานงานหลักด้วยนะฮะ ก็เป็นจังหวะที่ดวงดีขึ้นนะครับ บทสรุปนะครับทั้งสามราศีนะ ผมก็ยังมองว่าดาวพระเกตุเข้ามาเนี่ย มันเกิดแรงกระเพื่อมให้มีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น ให้มีการตัดสินใจต่างๆนานาที่ชัดเจนมากขึ้น ให้มีภารกิจนะครับในการทำงานที่หนักขึ้นนะครับ เหนื่อยขึ้นนะ แล้วก็ให้มีคนสนับสนุนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มีการตัดสินใจเรื่องสำคัญของชีวิตนะครับ เรื่องในเรื่องต่างๆนานาในช่วงด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอให้โชคดีมีความสุขในพระเกตุย้ายครั้งนี้ครับ เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ